ไม่มา
สวัสดีค่ะพบกับรายการข่าวด่วนม่วนฮากับดิฉันนางสาวบุญประกอบชอบนอนความค่ะ
สวัสดีค่ะ ข่าวด่วนมวนห้า และดิฉันนางสาวบุญประกายงายปางงางค่ะ
มาพบกับข่าวแรกเลยนะคะ เมื่อไม่นานมานี้ 10 ปีที่แล้ว ในหมู่บ้านรีดงมีคนหายไปอย่างลึกลับเป็นเด็กชายวัย 50 ปี มีลักษณะหัวล้านผมสั้นยาวถึงกลางหลังค่ะ
แปลกๆนะคะ
นอกจากหัวล้านยังไม่พอนะคะ ยังมีรูปร่างสูง 170 กิโลเมตร มีผิวขาวสีดำแดง และแขนซ้ายหนึ่งข้าง แขนขวาหนึ่งข้าง คาดว่าจะตามหาเจอในอีก 40 ปีข้างหน้าค่ะ
โอ้เป็นข่าวที่ลึกลับซับซ้อนมากนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ข่าวต่อไปกันเลยนะคะ เด็กหญิงจุ๊บจิ๊บทะเลาะกับเหาจนหัวหยอง บักคาทนไม่ไหว อาจจะไม่รู้จักบักคาใช่ไหมคะ ภาพขึ้นมาค่ะ
สวัสดีครับบักคาดครับ สวัสดีครับบักคาดครับ
บักคาทนไม่ไหวเลยเข้าไปช่วยหาเหา เหาเลยเข้าไปในเส้นผม เหาตอดหัว หัวตอดเหาอย่างเมามัน
เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นมีเหา มาพบกับข่าวต่อไปกันนะคะปลากระป๋องเครียดหนักออกมาประท้วงความแออัดเรียกร้องให้ผู้ผลิตขยายกระป๋องให้ใหญ่ขึ้น เพิ่มเตียงนอนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเหยียดขาค่ะ
ตาลิตูนนะคะ น้องคงอึดอัดหน้าดู น้องคงอึดอัดหน้าดู
อึกอักไม่ อึดอัด
ถ้าคนอึดอัดหน้าดู ข่าวต่อไปกันเลยนะคะ เด็กชายวัย3 วันร้องไห้หนัก 24 ชั่วโมง
เด็กเกิดใหม่ก็ต้องร้องไห้เป็นปกตินี่คะ
ที่น้องร้องน่าจะมีสาเหตุนะคะคุณ
เรื่องอะไรคะ
น้องไม่ชอบชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้ค่ะ
เอ้า น้องชื่อว่าอะไรคะ
พ่อชื่อยอดแม่ชื่อฉาย พ่อเลยตั้งชื่อให้รวมกันเป็น น้องยอดฉาสวย
อุ๊ย ชื่อน้องน่ารักมากค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเด็ก3 วันนี่พูดได้แล้วเหรอคะ
น่าจะได้นะคะ เด็กทุกวันนี้โตไว
มาพบกับผู้สนับสนุนหลักของเราวันนี้เลยนะคะ
มาพบกับผู้สนับสนุนหลักของเราวันนี้กันเลยนะคะ
ขอขอบคุณยินดีลงทองผลิตจากไม้ชั้นดีปวกชอบเจาะบอกก็นุ่ม หลับแล้วตื่นยินดีคือดอกไม้จันทร์ค่ะ
ขอขอบคุณยาฆ่าเหาตรายายเมาตำใบบักเขียบบำรุงเส้นผมลดรังแคแต่ที่แน่ๆไม่ฆ่าเหาต้องยายเมาตำใบบักเขียบเท่านั้น
ค่ะ ขอขอบคุณน้ำปลาตาที่ประสดอร่อยทุกหยดเค็มทุกคำกินเป็นประจำโรคไตถามหาเค็มจนแม่ด่าเพราะที่ประสดแม่
ทิปไม่น่ารักเลยอ่ะ
ปวดขี้บ่
ขอขอบคุณครีมทาผิวตราซิตี้ใช้ได้ใช้ดีจนติดหนี้มตจ.
มตจย่อมาจากอะไรคะ
มตจ.ย่อมาจากหมดตัวจ้อยค่ะ
ขอขอบคุณโฟมล้างหน้าตาไม่งอดใช้แล้วหน้ามันตลอดจากสิวหายกลายเป็นผดผื่นแทนค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณประกันภัยชั้น10ดูแลดุจญาติมิตรเหมือนเพื่อนสนิทตลอดเวลา รักเงินเท่าฟ้า รักหมายิ่งกว่าคุณ
อุ๊ย ประธานบริษัทน่าจะเป็นจอห์นวิกนะคะ รักหมามากกว่าคุณ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ค่ะ ก็ขอลากันไปก่อนกับข่าวด่วนม่วนฮ่า
ม่วนฮ่า
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีค่ะ
มาพบกับข่าวแรกกันเลยนะคะ เมื่อไม่นานมานี้10 ปีที่แล้วในหมู่บ้านรีดง มีคนหายไปอย่างลึกลับ เป็นเด็กชายวัย3โอ้ยหาสีผลเด้อเอา มาพบกับข่าวแรกกันเลยนะคะในโอ้ มาพบกับข่าวแรกกันเลยนะคะ เมื่อไม่นานมานี้10 ปีที่แล้ว มีโอ้ในหมู่บ้านรีดง
หนึ่งสองสาม action
มาพบกับข่าวแรกกันเลยนะคะ ในหมู่บ้านโอ้
เฮ้ย
อยากหัวเว้ยจักอย่าง มีผิวสีผิว สับสนเว้ย มาพบกับข่าวต่อไปกันนะคะปลากระป๋องเครียดหนักออกตัวกับออกตัวเพื่อรวมตัวเอามาออกมา
อ่ะบ่มีหนูบอกหนึ่งสองสาม action มาพบข่าวต่อไปกันนะคะปลากระป๋องเครียดหนักออกมาประท้วงผู้ผลิตให้เรียกร้อง
ขอขอบคุณน้ำปลาตาที่ประสดกินอร่อยโอ้เค็มอร่อยทุกหยดเค็มทุกคำเอาไหม ขอขอบคุณน้ำปลาตาที่ประสดอร่อยทุกหยดเค็มทุกคำกินเป็นประจำจนแม่จำได้
เย้ แม่จำได้
เอ้ยเอาเองเก่งแฮง
ขอขอบคุณน้ำปลาตาที่ประสดกินโอ้อะไรใช่ขอขอบคุณน้ำปลาตาที่ประสดอร่อยทุกหยดเค็มทุกคำกินเป็นประจำโรคไตถามหา กินจนเค็มจนแม่ด่าไหมขอขอบคุณน้ำปลาตาที่ประสดอร่อยทุกหยดเค็มทุกคำกินเป็นประจำกินจนแม่ด่าเอาไหมขอขอบคุณน้ำปลาตา โอ้ยโอ้ยจะดีไว้อย่าง ก็ไหวจนหมด ขอขอบคุณน้ำปลาตาที่ประสดอร่อยทุกหยดเค็มทุกคำกินเป็นประจำแม่ด่า โลกไตถามหา ขอขอบคุณน้ำปลาตาที่ประสดอร่อยทุกหยดเค็มทุกคำแม่ตายประจำ กินเป็นประจำอร่อยทุกหยดเค็มทุกคำกินเป็นประจำโลกไตถามหาเค็มจนแม่ด่าเพราะที่ประสดแม่ ขอขอบคุณน้ำปลาตาที่ประสดอร่อยทุกหยดเค็มทุกคำกินเป็นประจำโลกไตถามหา เค็มจนแม่ด่า เอาไป ขอขอบคุณหนึ่งสองสาม action ขอขอบคุณน้ำปลาตาที่ประสดกิน อร่อยทุกหยด
คือสาวไว้งาม
ขอขอบคุณน้ำปลาตาที่ประสดอร่อยทุกหยดเค็มทุกคำกินเป็นประจำ
ไม่มา